สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องนักวิทย์คิดเลข วันนี้เราก็มีโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์มาฝากกันนะอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ไปเริ่มกันเลยค่ะ แก้วทำข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนน 85 คะแนน หากคะแนนเต็มในวิชานี้เท่ากับ 125 คะแนน จงหาว่าแก้วทำข้อสอบได้คะแนนกี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นี่เป็นพิมพ์ชื่อผิดนะคะ เราก็เลยแก้ไขใช้หมึกดำทาไปนะคะ แต่ตรงนี้ก็เป็นชื่อแก้วนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย เขาบอกว่าแก้วทำคะแนนวิชาคณิตได้ 85 ใช่ไหมคะ จากคะแนนเต็ม 125 แล้วก็อยากจะทราบว่าแก้วทำข้อสอบได้คะแนนทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ ก็ง่ายๆเลยก็คือ เราก็ต้องนำคะแนนเต็มทั้งหมดนะคะ มาหารด้วย 100 เลย จะสังเกตนะคะว่าเราจะเน้นหาร 100 ตลอด เพื่อที่จะแบ่งให้เป็นร้อยส่วนนั่นเอง ใส่จุดเติม0นะคะ 102 ได้ 200 ลบกันเหลือ 50 ก็ใส่0ตรงนี้นะคะ 105 ได้ 500 ลบกันได้ 0 ก็จะได้ 1.25 นะคะ 1.25 ตรงนี้ก็เท่ากับ 1 ส่วนหรือว่า 1% ของคะแนนเต็ม 125 นั่นเอง เมื่อเราทราบแล้วว่า 1.25 คือ 1 ส่วนหรือว่า 1% นะคะ เราก็ต้องเป็นเรื่องง่ายมากเลย ถ้าเราจะไปหาว่า 85% เท่ากับเท่าไหร่ วิธีการหาก็คือนำไปหารนั่นเอง นำ 85 คะแนนที่แก้วทำได้นะคะ ตั้งแล้วก็หารด้วย 1% ที่เราหาได้ 1.25 นั่นเอง วิธีการหารนะคะของจุดทศนิยม เราก็ต้องเลื่อนจุดไปให้ตัวหารเนี่ยไม่ติดทศนิยมนะคะ ดูซิว่ามีกี่ตำแหน่ง 1 2 เลื่อน 2 ตำแหน่งนะคะ ก็ต้องไปเลื่อนตรงนี้ 2 ตำแหน่งด้วย เดิมทีจุดทศนิยมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลื่อนไป 1 2 ตำแหน่ง ดังนั้นตรงนี้ก็จะแหว่งไปไม่มีตัวเลขก็ใส่0เลยค่ะ ดังนั้นนะคะก็ให้มองใหม่เป็น 100 เขียนตรงนี้ดีกว่า จากตรงนี้นะคะมาตรงนี้ จาก 1.25 นะคะ ก็จะเป็น 125 นั่นเอง จาก 85 ก็จะเป็น 8,500 นั่นเองนะคะ ตรงนี้ลูกน้ำนะคะ เราก็มาหากันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอลบก่อนนะคะ เป็นตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับทดไปละกันเนาะ100อะไรได้850 125นะคะ705ก่อนดีกว่า5 5 25 5 2 12 5 1 5 6 750เดี๋ยวให้ชัวร์6 6 5 30 6 2 15 750ได้แล้วนะคะ อ้าว850นี่ ก็เป็น800เกินนะคะ ก็6เนี่ยแหละ750ลบกันนะคะ ก็จะได้150ตรงนี้นะคะ จริงๆแล้ว7 800 6 750ตรงนี้0นะคะ ผิด 0นั่นเอง0 0 1นะคะ แล้วก็นำ0ลงมาเลย125กับ8ละกัน8 5 40 8 2 16 20 8 9 10ได้แล้วนะคะ8ก็คือ 1,000 นั่นเอง ลบกันได้0คำตอบก็คือ68นะคะ ไม่ใช่68คะแนนนะคะ แต่เป็น 68% นั่นเอง คำตอบของเราก็คือ 68% นะคะ แก้วทำคะแนนวิชาคณิตศาสตร์ได้85คะแนน จากคะแนนเต็มทั้งหมด125คะแนน ดังนั้นก็เท่ากับว่าแก้วทำคะแนนได้ทั้งหมด 68% จากคะแนนเต็ม 100% นะคะ ถือว่าผ่านครึ่งนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ